นมัตถุรัตนาตยัสสะ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และขอเจริญพร ญาติโยมทุกท่าน วันนี้ก็เป็นอีกวาระหนึ่ง เราทุกคนได้มาประชุมกัน ตามวันเวลาที่เรา ได้กำหนดเอาไว้ ถือว่าเราได้มา ทำความดี ทำความดีเนี่ย เราพูดกันเยอะ เราก็ พยายามทำกันเยอะ นี่ก็คือถือว่าเป็นเรื่องที่ เราชาวพุทธทุกคน รู้จักกันเป็นอย่างดี การทำความดีเนี่ย ก็เปรียบเสมือนว่าเรา ปลูกไม้ปลูกต้นไม้ต้นหนึ่ง ก็คือ ต้นไม้เนี่ย เราก็ลงดิน และความความทำความดีที่เราปลูกต้นไม้เนี่ยนอกจากจะเราเติบโต ด้วย ทางกายที่รู้สึกสบาย ทางจิตใจที่ ชื่น เบิกบาน ยังจะส่งผลให้คนรอบข้างเนี่ยได้มีที่อาศัยที่ดี ได้มีที่ สถานที่ที่สงบ และก็ได้ทำความดีให้คนอื่นต่อไปเราเป็นตัวอย่างให้กับ คนที่อยู่รอบข้าง แต่นี้ทำความดีเนี่ย เราก็ทำได้ด้วย เล็กๆน้อยๆเริ่มจากเล็กๆน้อยๆเนี่ย เหมือนเวลาเราปลูกต้นไม้ไปแล้วเนี่ยก็ต้องมีการรดน้ำ ต้องมีการใส่ปุ๋ย แล้วต้นไม้ก็จะเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ ทำความดีเนี่ยก็คือเล็กน้อยนี่เราก็ทำได้ด้วย การทำความดีทางวาจา และทำความคิด โดยกายเนี่ยเราก็มาทำความดี ก็คือลงมือปฏิบัติ ก็คือขุดดิน ปลูกต้นไม้ ทีนี้โดยวาจานี่ก็คือเปรียบเสมือนว่าเรารดน้ำ รดน้ำให้กับต้นไม้ต้นนั้น เพราะฉะนั้น วาจาของเราต้อง สุภาพอ่อนโยนประกอบด้วยเมตตาอยู่เสมอ ต่อหน้าและลับหลัง พระพุทธองค์ทรงตรัสเอาไว้ว่าการแผ่เมตตาให้กับ ตัวตนและสัตว์บุคคลคนอื่นเนี่ย ต้องทำด้วย ต่อหน้าและลับหลัง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเปรียบเสมือนรดน้ำ รดน้ำให้กับต้นไม้ที่เราปลูกไป ถ้าเราพิจารณาดู การทำความดีด้วยวาจาเนี่ยยากที่สุด ในโลกปัจจุบัน เราก็จะมีการ พูดเท็จหรือมุสาเนี่ย ในหลายๆแบบหลายๆระดับ อยู่เป็นประจำ แต่แม้เราพยายามบอกว่าเราจะรักษาศีลห้าให้ครบ แต่แล้ว ข้อที่สี่นะมุสาเนี่ย ก็จะมีผิดพลาดกันอยู่ร่ำไป นั่นก็เป็นเหตุที่ทำให้จิตใจของเราก็ ไม่สบายใจ จิตใจของเราก็ขุ่นมัว บางทีเราก็คิดว่าไม่เป็นไร เราก็ทำได้เล็กๆน้อยๆ เพื่อความสบายใจของเรา เพื่อความสบายใจของคนอื่น ก็เท่ากับว่ารดน้ำไม่สม่ำเสมอ นะ ต้นไม้ก็จะโตได้ยาก บางทีอาจจะเฉาตายไปเลยก็ได้ นะ เพราะฉะนั้น สิ่งนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ การกระทำด้วยกายนะ ใครก็ทำได้ อะไรว่าทำความดีนะทำง่าย แต่ให้ทำต่อเนื่องนะยาก นะ อันนี้คือความจริง นะ ทางกายเนี่ยง่ายอยู่ แต่ทางวาจาเนี่ยยากพอสมควร พระพุทธเจ้าถึงตรัสเอาไว้กับพระภิกษุสงฆ์ว่า เวลาอยู่คนเดียวให้เฝ้าดูจิต เวลาอยู่กับคนอื่น ก็ให้เฝ้าคำพูด เวลาคำพูดที่เราพูดไปเนี่ย ถ้าไม่ได้พูดถึงเรื่องธรรมะเนี่ย ก็ ไม่ควรจะพูดเลย อยู่นิ่งเสีย เพราะแต่ละขณะที่เราพูด เราต้องมีสติอยู่ว่าจุดประสงค์ที่เราพูดนั้นคืออะไร จุดประสงค์ที่เราพูดไปนั้น มี ความคิดของเราเป็นอย่างไร เราต้องรู้ บางคนก็พูดพร่ำเพรื่อ บางคนก็พูด เพื่อ สนุกสนาน บางคนก็พูดไร้สาระ ถ้าเป็นเช่นนี้ก็คือ พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ก็คือเงียบเสียดีกว่า เงียบเสียดีกว่า อันนี้ถ้าจะต้องพูดก็ต้องมีสติ อันนี้เรียกว่า ลดน้ำความดีที่เราได้ประกอบ ลดน้ำในความดีที่เราได้สั่งสมมา คนส่วนใหญ่จะเสียตรงนี้นะ คนเสียส่วนใหญ่ ในโลกปัจจุบันนี้เสียตรงนี้ นะ และสิ่งอีกหนึ่งก็คือสิ่งหนึ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่พูด ตัวเองไม่ทำ แต่คนที่ทำเนี่ย ก็จะโดนกล่าวว่า เพื่อเอาหน้า มา เพื่อ ชื่อ อะไรเป็นต้นฉันก็ทำได้อะไรเงี้ย มาเรียกว่า inferior complex หมายถึงว่า เล็กๆน้อยๆกระจอกกระจอกเราก็ทำได้เราก็พยายามพูดในทำนองว่าให้ มีความรู้สึกว่า ต่ำกว่าด้อยกว่าเรา แล้วก็ equal complex นะอ๋อฉันก็ทำได้มันเป็นเรื่องธรรมดาใครๆก็ทำได้เนี่ยเราก็พูดเข้าไป อันนี้เขาเรียกว่า equal complex และ superior complex นี่ นี่ก็เรียกว่ากระจอกกระจอกเนี่ย คำพูดเหล่านี้มันก็เกิดขึ้นได้ อันนี้ภาษาอังกฤษอีกคำหนึ่งใช้คำว่า status anxiety อะไรว่าในทางพระพุทธศาสนาก็คือภวตัณหาและวิภวตัณหาเนี่ยภวตัณหาก็คือความ ที่เราดีกว่าเราต้องเป็นอย่างนี้ ซึ่งอาตมาก็ คิดอยู่เสมอเรื่องนี้เนี่ย บางทีเราในฐานะเป็นพระสงฆ์เวลาไปร่วมประชุมกับคนอื่น เราจะนั่งอย่างไรนั่งที่สมควรยังไงอย่างเงี้ยนั่นก็คือ เรียกว่า status status anxiety ในขณะเดียวกัน นะก็จะมีการ ความขัดแย้ง เช่น ขัดแย้งระหว่างประเทศ ถ้าหากว่าขัดแย้งระหว่างประเทศ แก้ไขได้ก็จะมาขัดแย้งกันในครอบครัวในในประเทศเอง ใน แต่ละภาคก็ดีหรือในแต่ละ เชื้อชาติก็ดีนะ ชาติพันธุ์ก็ดีก็จะมาขัดแย้งกัน ในชาติพันธุ์นอกจากจะชาติพันธุ์ถ้าหากว่าชาติพันธุ์นั้นดีขึ้น นะ คุยกันรู้เรื่องแล้ว ก็จะมาขัดแย้งกันในครอบครัว นะ ในครอบครัวก็ สมมติ แม่ แม่ยาย ก็จะคิดว่าลูกสะใภ้เนี่ยถ้าไม่มีครอบครัวฉันจะดี ก็จะมีการพูดถึงใส่ร้ายกันไปป้ายสีกันไป นะแล้วก็ลูกสะใภ้ก็จะคิดว่าอ๋อถ้าไม่มีแม่ยายนี่ก็คงจะดีครอบครัวคงจะดี ก็จะมีการพูดกันไป นะ ในนี้สมมติว่าแม่ยายเขาไม่อยู่แล้ว สามีภรรยาก็จะทะเลาะกันเองคอนฟลิกต์กันเองก็มีการคุยกันที่ไม่เข้าใจกัน นะความไม่ไม่เข้าใจกันก็จะเกิดขึ้นในระหว่างสองคน ถ้ามีลูกเราก็จะพูดถึงลูกไป นะ ทีนี้ ถ้าหากว่าไม่มีสามีภรรยาไม่มีลูกเราคนเดียวเราก็จะมี พูดกับตนเอง ว่าต้องอย่างนี้ต้องอย่างนั้นแล้วก็มีการเปรียบเทียบ เปรียบเทียบกับ คนอื่นเปรียบเทียบกับคนตัวเองตัวเราเองนี่แหละว่าอันนี้ยังไม่เพียงพอเรานี่แย่ อันนี้ก็คือพูดกับเราเอง อันนี้เขาเรียกว่า anxiety status
พระอาจารย์
นะอันนี้เขาเรียกว่า anxiety
ไม่ได้ยินเลยเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญ
ไม่ได้ยินค่ะ
อ่าโอเค ได้ยินไหม ได้ยินนะนะอ่า
ได้ยินแล้วค่ะท่าน
อ่าอันนี้เขาเรียกว่า เราจะเบียดเบียนตนเองด้วยคำพูดคำวาจาของเรานี่แหละเพราะฉะนั้นเนี่ย การรดน้ำเนี่ย ที่เราทำเป็นสม่ำเสมอเนี่ยก็คือถือว่าสำคัญมาก เราต้องสำรวม คำพูดของเราให้มาก อะไรที่ไม่จำเป็น เราก็ไม่พูดอะไรที่ ถูกต้องไม่ได้หมายความว่าเราต้องพูดเราก็ต้องดูสถานการณ์ นะ บางคนเนี่ย ยึดถือยึดถือว่าฉันรู้ความจริง ก็จะพูด ทุกสถานการณ์มันก็บางทีอาจจะเป็น ภัยต่อตนเอง อันนี้เรียกว่าเราปลูกต้นไม้ไปแล้วเนี่ย ก็คือต้องมีการรดน้ำ ด้วยการ มีจิตเมตตา กับตัวเองและคนอื่น อยู่สม่ำเสมอ แค่รดน้ำเพียงรดรดน้ำอย่างเดียวก็ไม่ได้ก็ต้องมีการใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยให้กับต้นไม้ เพื่อจะได้เจริญงอกงาม ปุ๋ยก็คือความคิดเรานี่แหละก็คือเปรียบเสมือนปุ๋ย ความคิดเรานี่ก็ถือว่าสำคัญมาก เพราะความคิดตัวนี้สามารถเปลี่ยนความรู้สึกของเราได้ สามารถเปลี่ยน อารมณ์ของเราได้ พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ในอังคุตตรนิกาย เอกนิบาตนะ บอกว่า ไม่เห็น สิ่งอื่นใดที่ มีประโยชน์มาก เท่ากับว่าเราได้ ควบคุมจิตของตน ทีนี้ในขณะเดียวกันก็คือในพระสูตรอื่นๆพระองค์ก็ทรงตรัสเอาไว้ว่า บุคคลใดก็ตามที่ไม่ได้ ควบคุมจิตของตน ก็จะนำพาเราไปสู่ทำความไม่ดี ก็พาไปให้เพลิดเพลินในกิเลสอาสวะทั้งหลาย แต่ถ้าหากว่า เราสามารถที่จะควบคุมมันได้เรียกว่าจิตเตสังกิลิเท ปาติกังขา เป็นต้น จิตที่สำรวมดีแล้วเนี่ยควบคุมดีแล้วเนี่ยจะพาเราไปสู่สันติสุข ในขณะเดียวกันจิตที่เราได้ฝึกฝนจนควบคุมได้แล้วจน ได้อบรมได้แล้วเนี่ยเราต้องรักษาด้วย นะ ควบคุมรักษาควบคุมฝึกฝนรักษาให้และพัฒนาเนี่ย นะจิตที่เราควบคุมได้แล้ว จิตที่เราฝึกได้แล้วจิตที่เรารักษา สิ่งรักษาอย่างที่เราฝึกมาดีแล้วเนี่ย แล้วเจริญให้งอกงามเนี่ยจะส่งผลให้เรา ดี ในชาตินี้และบางทีก็พาไปถึงวิชชาและวิมุตตินะ อันนี้ก็เหมือนกับว่า เรา ทำความดี ก็คือ ทำด้วยกายก็เราก็ทำดี พูดก็ดี คิดก็ดี และต้นไม้ที่เราลงไปนั้นน่ะ ที่ลงไปดิน ก็จะเจริญเติบโตงอกงาม และสุดท้ายก็ผลออกมา ผลิตที่ออกมาผล ผลผลผลิตที่ออกมาเนี่ย เราก็จะได้ ฉลอง ส่วนการกระทำนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้อง บอกคนอื่นเราก็ทำไปของเราเรื่อยๆนะ มันก็จะส่งผลให้เราสามารถที่จะรู้จิตของตนได้ ว่าเราควบคุมได้หรือยัง เรารู้ตัวจิตใจของเราได้หรือยัง เราอบรมจิตของเราได้มากน้อยเพียงใดเราก็จะได้รู้ และสามารถที่จะ ควบคุม จิตจน เราได้ ประโยชน์จากการควบคุมจิตจิตได้หรือยังเรียกว่าทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์ ประโยชน์ความสุขในปัจจุบัน เกิดญาณปัญญา และรักษาทำความดีนี่แหละยากโดยเฉพาะการเจริญสมาธิเนี่ยรักษาอย่างอยากรักษาทำ อย่างสม่ำเสมอเนี่ยยาก ถ้าหากว่าเรารักษาความสม่ำเสมอได้ สมาธิก็จะเจริญงอกงามความดีของเราก็จะเจริญงอกงาม เราก็จะมีความรู้สึก ชื่นเบิกบาน ประกอบด้วยเมตตากรุณาอยู่ในใจตลอดเวลาเหมือนกับว่า มันชื่น สดชื่นอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้น ถือว่าเราโชคดีนะ ที่ได้มาเป็นสมาชิกของกลุ่มไลน์ วิปัสสนาเนี่ย แต่ละวันแต่ละวันก็มีครูบาอาจารย์หลายๆท่านนะมาบรรยาย มาบรรยายเพื่อจะได้เราทำความดี ต้นไม้ที่เราปลูก เราจะได้ ทำให้ต้นไม้นั้นแข็งแรง สุดท้ายจะได้ออกผล เพราะฉะนั้นเราถือว่าโชคดีที่เราได้ กำหนดวันเวลาที่จะมาปฏิบัติธรรม ฟังธรรมะปฏิบัติธรรมเนี่ย ก็คือเท่ากับว่าเรียนรู้ ในการที่จะปลูกต้นไม้เรียนรู้ในการที่จะรดน้ำให้กับต้นไม้ แล้วก็ใส่ปุ๋ย และสิ่งสำคัญก็คืออีกสิ่งหนึ่งก็คือ เราต้องป้องกัน ไม่ให้สัตว์คนสัตว์ร้ายหรือสัตว์อื่นๆมา ทำร้ายความดีของเรา ก็คือต้องมีการสร้างกำแพง ป้องกัน นั่นก็คือเกราะบังเราจะทำได้ก็ต่อเมื่อ ใจของเราเราควบคุมดีแล้วเราอบรมดีแล้ว เพราะฉะนั้น แต่ละวันที่เรามาฝึกฝนปฏิบัติธรรมนี้ก็คือเท่ากับว่าเราสร้างเกราะบังให้กับตนเอง ไม่ให้ไหลไปอยู่ใน ความไม่ดี แต่เราก็พัฒนาความดีไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นการเจริญสมาธิเนี่ยถือว่าสำคัญมาก เราจะได้มีความรู้ในการที่จะควบคุมตน ความรู้ในการที่จะรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่สม่ำเสมอในกิจกรรมใดๆก็ตาม และก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ มีจิต ศรัทธา นะ ฝึกฝนอยู่สม่ำเสมอ ต่อแต่นี้ไปก็จะ ยุติในการ บรรยายต่อไป ให้ปฏิบัติธรรมะไปเรื่อยๆ จนกระทั่งได้ยินสัญญาณ นั่งให้สบายๆ นั่งอยู่ในสถานะพระสถานะแบบไหน ก็ให้นั่งสบายๆ นั่งกายให้ตรงดำรงสติให้มั่น น้อมจิตมาดูกายใจที่กำลังนั่งอยู่ณปัจจุบัน รู้ตัวทั่วพร้อม และอารมณ์ใดก็ตามที่เราถนัด ถ้าหากว่าใจของเรายังวุ่นวายก็ใช้อารมณ์นั้นเพื่อจะได้เกิด สมาธิ เมื่อเกิดสมาธิแล้วค่อยๆพิจารณาไปถึง สถานภาพอื่นๆหรือสภาวะอื่นๆที่เกิดขึ้นก็กำหนดรู้ ไม่ต้องไปยึดติดแค่กำหนดรู้ว่าสถาสภาวะนี้เกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป รู้ตัวอยู่สม่ำเสมอ ต่อไป